ท่านเห็นความเดือดร้อนของผู้คนไหมนอกจากท่านจะ defend แทนคอนโดอ่ะ
ท่านคะปลัดเนี่ยไม่ได้ defend แทน ถ้าท่านเห็นปลัดทำงานในพื้นที่ท่านไปดูในเฟซนะคะ
เสนอให้ระงับการก่อสร้างทันที ถ้าไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาของชาวบ้าน และ เอ็ม โอ ยู ในการเยียวยา ชาวบ้านอ้างว่าในช่วงสัญญา เอ็ม โอ ยู ของการเยียวยา ห้ามชาวบ้านร้องทุกข์ ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าโดนริดรอนสิทธิ์จากสัญญาจึงอยากให้ถอดโครงการเฟสสี่ซึ่งคนละโครงการกัน ไม่อยากให้รวมกัน ซึ่งบางเรื่องที่โครงการไม่สามารถตอบได้ในวันนี้ ทางกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ สภาผู้แทนราษฎรจะให้เวลาถึงวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ซึ่งจะต้องตอบประชาชนให้ได้ว่าจะเยียวยาแก้ไขปรับเปลี่ยน และสร้างความเชื่อมั่นยังไงให้กับชาวบ้านได้อย่างพึงพอใจ เพราะชาวบ้านอยู่ก่อนคอนโดต้องไม่สร้างปัญหาให้กับชุมชนด้วย ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ครับก็ผมชนะสิทธิ์นะครับเลขาท่านสสวุฒินันท์บุญชูสสเขตสี่สมุทรปราการ ก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับในชุมชนซอยราชวินิตบางแก้ว ถึงข้อกังวลใจของทุกๆท่านที่ เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างคอนโดอาคารสูง วันนี้ทางกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจครับได้ลงพื้นที่มาดูแลความเป็นธรรมในเรื่องของโครงการที่ส่งผลกระทบในเฟสสองแล้วก็จะต้องกำชับในทิศทางในอนาคตว่าการปฏิบัติการก่อสร้างตามมาตรฐาน อี ไอ เอ เนี่ยจะต้องชัดเจนและมีหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบ ส่วนโครงการนาวในเขตในเฟสสามนั้นทางกรรมาธิการปกครองได้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดเรื่องได้เข้าไปสู่ที่ประชุมเรียบร้อยแล้ว มีหนังสือออกไปจากที่ประชุมเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพี่น้องครับว่าทางกรรมาธิการปกครองทางท่านสสวุฒินันท์บุญชูติดตามภารกิจนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ